สวัสดีทุกคนและยินดีต้อนรับกลับมาสู่สปอยหนังโคนโม วันนี้ผมจะมาสปอยภาพยนตร์เรื่อง Blood Creek ท้าย่ำปีศาจนาซี และเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับทุกคนก็ได้เริ่มขึ้นที่ประเทศอเมริกา ปีคริสตศักราช 1936 ครอบครัวของออตโตซึ่งเป็นชาวเยอรมันได้ย้ายเข้ามาอยู่ในรัฐเท็กซัสนี้นานมากแล้ว โดยสองผัวเมียเนี่ยก็มีลูก2คนครับ ซึ่งก็คือคอลูกชายและลีลูกสาว โดยก็ประกอบอาชีพสุจริตจากการปศุสัตว์และมีความสุขกันเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่ง ได้มีการติดต่อจากทางการของเยอรมัน ว่าจะมีนักวิชาการมาพักอาศัยชั่วคราวเพื่อศึกษางานของเขา ออตโตก็จำใจยอมตอบตกลง เพราะคนที่ส่งมาคือคนของพวกนาซี หากเขาไม่ยอมรับแล้ว ครอบครัวของเขาก็คงจะถูกจัดการจนหมด จะมีเพียงแต่หนูน้อยลีเท่านั้นที่ดีใจอย่างออกหน้าออกตา เพราะเธอจะได้เจอคนชาติเดียวกันที่มาจากแดนไกล ก่อนที่นักวิชาการจะมาถึงนาทีไลของเขา1วัน พวกผู้คนเนี่ยก็ขนของมาไว้ในบ้าน สาวน้อยลีได้เผอิญไปเจอกับหนังสือ ที่มีเรื่องราวพิธีกรรมประหลาดอยู่บนนั้น จนกระทั่งค่ำคืนมาถึงริชาร์ดก็ได้เดินทางมาถึงบ้านพวกเขา ซึ่งเขาก็ถูกต้อนรับเป็นอย่างดีจากครอบครัวของออตโต และเมื่อพักทานข้าวจนอิ่มหนำสำราญแล้วริชาร์ดก็เข้าเรื่องถึงหน้าที่ของเขาที่เดินทางมาไกล นั่นก็คือการสรรหาพลังอำนาจเพื่อนำกลับไปยังแผ่นดินแม่ โดยเขาได้ยินมาว่าโรงนาของออตโตเนี่ยมีหินสลักเก่าแก่ที่อยู่มาตั้งแต่ยุคไวกิ้งและเต็มไปด้วยอักษรรูนที่เราไม่รู้จัก หน้าที่ของริชาร์ดก็คือการเรียนรู้สิ่งนั้น เมื่อพูดจบเขาก็เก็บของของเขา หนึ่งในนั้นมีกระเป๋าที่ใส่กระดูกมนุษย์และกระดูกแหลมที่มีลักษณะคล้ายกับมีดสั้น ในวันต่อมาในขณะที่สาวน้อยลีกำลังร่ำไห้ถึงนกตัวน้อยที่จากเธอไป ริชาร์ดก็ขอตัวเข้าไปตรวจสอบ runestone ที่มีขนาดเท่าฝาผนัง ก่อนจะบอกกับเด็กน้อยว่าเขาสามารถทำให้มันคืนชีพมาได้ และขอซากนกมาเป่าพิธีกรรมอะไรบางอย่าง จนร่างของนกตัวนั้นที่เหมือนจะตายไปแล้ว ได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เด็กน้อยลีเนี่ยก็ดีใจครับ แต่ริชาร์ดก็บอกว่ามันจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าพลังของเขาเนี่ยยังไม่พอ หากเธออยากให้มันอยู่ชั่วนิรันดร์เธอจะต้องช่วยเขารวบรวมพลังนี้ และเรื่องราวก็ผ่านมาเนิ่นนานจนถึงปัจจุบัน อีแวนคุณหมอหนุ่มที่ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเพราะต้องดูแลคุณพ่อที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์จนไม่สามารถดูแลตัวเองได้ เรื่องของครอบครัวของเขาคงจะง่ายมากกว่านี้ หากพี่ชายอย่างวิกเตอร์ที่เป็นอดีตนาวิกโยธินคอยอยู่ช่วยเขาอีกแรง เว้นแต่ว่าตอนนี้พี่ของเขาได้จากไปแล้ว ซึ่งอีแวนก็ไม่ได้เชื่อว่าพี่ของเขาเนี่ยจะตายจากไปแล้วจริงๆ เพราะครั้งสุดท้ายที่เขาเห็นพี่ชายหายตัวไปณที่หุบเขาคลีก อีแวนก็ยังคงไม่ย่อท้อ เขายังคงออกไปเยี่ยมหลุมศพพี่ชายที่มีแต่ความว่างเปล่าและถามว่าพี่อยู่ไหนกันแน่ คือหนึ่งในขณะที่อีแวนกำลังเดินทางกลับบ้าน เขาก็ถูกคนร้ายบุกเข้ามาจู่โจม โดยการใช้มือปิดปากของอีแวนไว้และบอกว่าเงียบๆ ก่อนที่จะรู้ความจริงว่านั่นคือพี่ชายของเขานั่นเอง ซึ่งสภาพของวิกเตอร์เนี่ยก็เรียกได้ว่าเหมือนคนที่เพิ่งหลุดออกมาจากคุก เขาขอร้องให้น้องชายทำตามที่เขาบอก อย่างการนำอาวุธ อาหารและยารักษาโรค รถสำหรับใช้ออกเดินทางและก็เรือที่ใช้สำหรับเดินทาง2วัน โดยที่ห้ามถามอะไรเด็ดขาด อีแวนเนี่ยก็งงๆนะครับ แต่ก็ทำตามที่พี่ชายบอก จนถึงวันเดินทางเขาก็ขอร้องให้เพื่อนที่ทำงานมาคอยดูแลพ่อ ก่อนจะอ้างว่าเขาจะออกไปทำธุระที่นอกเมือง หลังจากนั้นอีแวนก็มาส่งวิกเตอร์ ซึ่งในขณะที่ขับรถกันอยู่นั้น อีแวนก็เริ่มยิงคำถามว่าพี่จะเอาอาวุธไปรบกับใคร แล้วหายไปไหนมาตั้งหลายปีทำไมไม่ติดต่อกลับมาบ้าง วิกเตอร์ไม่ตอบใดๆกลับมาเพราะไม่อยากให้น้องชายเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เมื่อถึงที่หมายเขาก็ลาน้องชายทันที เพราะจากจุดนี้พี่อาจจะไม่ได้กลับมาหาแกกับพ่ออีกแล้วก็ได้ อีแวนได้ยินอย่างนั้นก็ไม่อยากจะเสียพี่ชายไปครับ เขาขอลุยไปกับพี่ดีกว่าถึงไหนถึงกัน เมื่อห้ามน้องชายไม่ได้ วิกเตอร์ก็พาอีแวนพายเรือข้ามฟากตามร่องรอยของแม่น้ำไปจนถึงช่วงบ่าย อีแวนก็สังเกตเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มลูกมาติดโปสเตอร์หาสามีที่หายตัวไป หลังจากนั้นเมื่อพวกเขาพายเรือมาถึงณจุดที่อีแวนจำมันได้เป็นอย่างดี เพราะจุดนี้คือจุดที่พี่ชายของเขาหายตัวไปเมื่อหลายปีก่อนหุบเขาคลีกที่นี่มีอะไรอยู่หรือเปล่า วิกเตอร์ไม่ตอบและเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น จนหลายชั่วโมงต่อมา พวกเขาก็มาถึงรั้วขนาดใหญ่ที่เขียนคำเตือนว่าพื้นที่ส่วนบุคคลห้ามบุกรุก แต่วิกเตอร์ก็ไม่ฟังนะครับ พาอีแวนบุกเข้าไปด้านในก่อนจะซุ่มดูเหตุการณ์อยู่ด้านนอก วิกเตอร์วางแผนว่าจะบุกกันในตอนกลางคืน แต่อีแวนที่สังเกตเห็นว่านี่มันแค่บ้านของครอบครัวชาวนานี่นะเรากำลังทำอะไรกันอยู่ จะปล้นพวกเขาเหรอ วิกเตอร์ก็ถลกเสื้อของเขาให้น้องชายดูด้านหลังและพูดว่านี่คือสิ่งที่พวกมันทำกับฉัน แต่พูดยังไม่ทันจบหมาเฝ้าบ้านเนี่ยก็บุกเข้ามางับตูดอีแวนจนร้องเจียก เสียงโวยวายของเจ้าหมา นั้นอาจจะทำให้เจ้าของบ้านรู้ตัว วิกเตอร์จึงใช้มีดกระซวกคอของมันจนตุยคาที่ ก่อนจะบอกให้น้องชายรีบปฐมพยาบาลตัวเองก่อนจะติดเชื้อ และทันใดนั้นวิกเตอร์ก็ค่อยๆบุกเข้าไปในบ้านอย่างเงียบๆ โดยไม่รู้ว่าที่ชั้น2ผู้หญิงคนหนึ่งได้เห็นอีแวนที่อยู่ข้างนอกเข้าซะแล้ว เธอรีบตะโกนบอกทุกคนในบ้านว่ามีผู้บุกรุก จึงทำให้วิกเตอร์ไม่มีทางเลือกต้องรีบพุ่งเข้าไปข้างในและจับยายแก่คนหนึ่งเป็นตัวประกัน แต่ลูกชายของเธอได้บุกเข้ามาด้านหลัง และเข้าต่อสู้กับวิกเตอร์เพื่อปกป้องแม่ของเขา แต่ชายคนนั้นก็ถูกวิกเตอร์ใช้ปืนลูกซองยิงไปที่หัวไหล่จนแบะ เขาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ก่อนจะพยายามกระเสือกกระสนวิ่งออกไปนอกบ้าน อีแวนที่ได้ยินเสียงปืน ก็รีบเข้ามาเสริมกำลังให้กับพี่ชาย ด้วยการยิงชายคนนั้นไปที่ท้องจนล้มลง อีแวนเลยวิ่งกลับเข้าไปในบ้านเพื่อดูพี่ชายของเขา เมื่อเห็นว่าวิกเตอร์สบายดี อีแวนก็บุกไปที่ชั้น2เลยพบกับหญิงสาวหน้าตาน่ารักคนหนึ่งกำลังจ้องเขาด้วยความหวาดกลัว อีแวนพยายามกล่อมเธอให้ใจเย็นๆ แต่เธอกลับพุ่งเข้ามาพร้อมมีดกระดูกและหลบหนีลงไปด้านล่าง แต่เธอก็ไม่สามารถหนีสองพี่น้องพ้น วิกเตอร์บอกให้อีแวนลากเธอไปขังไว้กับแม่ของเธอซะ ส่วนวิกเตอร์ก็รีบวิ่งไปสำรวจรอบๆบ้าน เพื่อหาอะไรบางอย่าง ซึ่งมันคือตู้คอนเทนเนอร์สีดำที่วางห่างออกจากบ้านไม่ไกลนัก เขาจำตู้นี้ได้เป็นอย่างดี เมื่อเขาเปิดมันออก เขาก็พบกับเสียงคนที่ขอความช่วยเหลืออยู่ในนั้น วิกเตอร์โมโหจนเลือดขึ้นหน้า เขารีบกลับไปที่บ้าน และขู่บังคับยายกับลูกสาวให้เล่าความจริงมาทั้งหมด ว่าพวกแกเนี่ยร่วมมือกับมันใช่ไหม อีแวนที่กำลังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็รีบเข้าไปห้ามพี่ชายก่อนที่เขาจะทำร้ายคนอื่นเพิ่มเติม วิกเตอร์รีบออกจากบ้านด้วยอาการอารมณ์เสียพร้อมๆกับสั่งน้องชายให้มัดทั้งสองคนไว้ และเขาก็บุกไปหยุดความทรมานของลูกชายของยายที่นอนโอดโอยอยู่ข้างนอก ก็จะสังเกตเห็นกุญแจประหลาดอันหนึ่งอยู่ที่เอวของเขา ด้านอีแวนเองก็พยายามที่จะพูดจาขอโทษแทนพี่ชาย แต่ทั้งสองคนกลับไม่พูดอะไร จนกระทั่งอีแวนได้ไปพบรูปของพวกเขา ซึ่งมันดูเก่าเก็บมาก รูปของหญิงสาวและแม่ของเธอ ที่ถูกถ่ายไว้ตั้งแต่ปี 1940 นี่มันก็100 ปีมาแล้ว แต่ทำไมเธอถึงยังดูเหมือนเดิม อีแวนรีบบุกไปข้างนอก และตรงไปที่คอนเทนเนอร์สีดำในขณะที่วิกเตอร์ก็รีบเข้าไปห้ามน้องชายว่านายจะทำอย่างนั้นไม่ได้ อีแวนเองก็ตอบออกมาว่าเขาเบื่อที่จะเป็นคนรับใช้ของพี่แล้ว ตอนนี้ได้เวลารู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อเขาเปิดตู้คอนเทนเนอร์เข้าไปก็ต้องตกใจครับ เพราะที่นั่นเนี่ยได้มีชายคนหนึ่งถูกจับมัดเหมือนเป็นพิธีกรรมบางอย่าง อีแวนรีบเข้าไปช่วยเหลือเขาทันทีพร้อมๆกับถามว่าใครทำกับคุณแบบนี้ เจ้าตัวก็แนะนำตัวเองว่าชื่อลุก และเขาถูกลักพาตัวมาที่นี่ประมาณ1อาทิตย์ได้แล้ว เมื่อช่วยเหลือชายคนนั้นได้ อีแวนก็ต้องการคำตอบเพิ่มเติม เขารีบไปที่โรงนาและพบกับสัญลักษณ์แปลกๆ เขาจึงเปิดประตูเข้าไปดู ก็พบกับโครงกระดูกของมนุษย์ที่ห้อยโตงเตงไว้กับเชือก เขารีบหิ้วลุกไปไว้ที่บ้านของยายแก่ ส่วนวิกเตอร์ที่กำลังไขกุญแจห้องใต้ดินอยู่ข้างนอก ก็สังเกตเห็นว่ามีคนคนหนึ่งกำลังขับรถบุกเข้ามาภายในบ้าน เขาไม่รอช้าหยิบปืนขึ้นมายิงสวนออกไปทันที จนทำให้ผู้ชายที่อยู่บนรถนั้นถึงกับเสียหลัก และขับพุ่งไปชนกับโรงนา วิกเตอร์ไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าไปถามเขาว่าไอ้คนที่มันทำร้ายฉันอยู่ที่ไหน แต่ชายแก่ไม่ตอบเพราะเขาเห็นร่างอันไร้วิญญาณของลูกชาย นอนหมดลมหายใจอยู่ที่หน้าบ้าน เขาคร่ำครวญและถามว่าพวกแกทำแบบนี้เพื่ออะไร อีเวนได้ยินเสียงปืนก็วิ่งมาสมทบกับพี่ชายก่อนจะปล่อยให้ชายแก่วิ่งเข้าบ้าน และแล้วประตูที่อยู่ชั้นใต้ดิน ก็ปะทุออกมาเผยให้เห็นร่างของผู้ชายคนหนึ่งที่พันหน้าของตัวเองไว้ วิกเตอร์เห็นอย่างนั้นก็จำได้เป็นอย่างดีว่าไอ้หมอนี่คือคนที่มันจับเขามาทรมาน เขาก็จัดการใช้ปืนกระหน่ำยิงไปที่ร่างนั้น แต่ว่ากระสุนปืนไม่อาจที่จะทำอันตรายใดๆได้ ชายแก่ตะโกนบอกให้ทั้งสองคนรีบกลับเข้ามาในบ้าน เพราะที่นี่มันจะไม่มีอำนาจจากอาคมที่พวกเขาได้ทำไว้ ทั้งสองพี่น้องทำตามที่ชายแก่บอก ก่อนจะวางกำลังป้องกันบ้าน ในขณะที่ชายประหลาดได้จัดการกับพวกม้าที่กำลังวิ่งแตกตื่น โดยการเฉือนคอพวกมันก่อนจะไล่อาคมใส่ทำให้พวกม้ากลายเป็นซอมบี้และพุ่งเข้ามาชนประตูในบ้านจนพัง วิกเตอร์พยายามยิงม้าตัวนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะยิงได้ ซึ่งมันก็เปล่าประโยชน์เพราะปืนไม่สามารถฆ่าสิ่งที่ตายไปแล้ว อีแวนจึงใช้ไฟไล่มันออกไป ชายประหลาดที่อยู่ด้านนอกเห็นอย่างนั้นก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาตรงไปหาร่างของลูกชายของเจ้าของบ้าน และเริ่มไล่มนต์ใส่ทันที ในขณะที่ทางเหตุการณ์ภายในบ้านเองวิกเตอร์ก็ต้องการคำตอบจากชายแก่ว่านี่มันเกิดนรกอะไรขึ้น ชายคนนั้นแนะนำว่าตัวเองชื่อออตโต้และทั้งหมดนี้คือครอบครัวของเขาที่ติดกับดักชายที่ชื่อว่าริชาร์ดไอนาซีที่ต้องการพลังอำนาจ โดยการศึกษาอักษรรูนโบราณของพวกไวกิ้งและรูนที่อยู่บนหน้าต่างที่พวกเขาทำไว้ก็ป้องกันมันไม่ให้เข้ามาในบ้าน แต่ลุงออตโต้ที่ยังพูดไม่จบก็ได้ถูกขัดจังหวะจากเขาลูกชาย ที่เดินเป็นซอมบี้เข้ามาในบ้าน ออตโต้เห็นอย่างนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปกอดลูกโดยไม่ทันระวังตัว ก็ถูกเจ้าซอมบี้คอใช้มีดแทงพ่อของตัวเองจนตุย มิหนำซ้ำร่างของออตโต้ก็ยังฟื้นมาเป็นซอมบี้อีกรายทำให้การรับมือยุ่งยากขึ้นไปอีกสองพี่น้องต้องร่วมมือกันเข้าจัดการกับซอมบี้พ่อลูกที่สุดท้ายก็สำเร็จด้วยความยากลำบาก เจ้าปีศาจริชาร์ดที่คร่ำครวญอยู่ด้านนอก มันเริ่มกรีดร้องออกมาด้วยความน่ากลัว จึงทำให้อีแวนตัดสินใจปล่อยสองแม่ลูก โดยไม่ฟังคำเตือนของพี่ชายว่าครอบครัวนี้เนี่ยมันคอยจับคนบริสุทธิ์มาบูชาเลือด แต่ลีผู้เป็นลูกสาวก็บอกว่าครอบครัวของเธอถูกบังคับ และเธอก็ถอดเสื้อของเธอออก เพื่อแสดงให้วิกเตอร์เห็น ว่าเธอคือเหยื่อรายแรกของไอ้เจ้าริชาร์ดที่ถูกมันทรมานและดื่มเลือดในตอนนี้มันกลายเป็นปีศาจไม่ใช่มนุษย์และลำพังพวกเราคงไม่อาจที่จะเอาชนะมันได้ยกเว้นเสียจากเกราะกระดูกที่ถูกห้อยเก็บไว้ที่โรงนาซึ่งเป็นชุดเกราะในพิธีกรรมสามารถทานพลังของริชาร์ดพร้อมๆกับลียังได้เปิดเผยถึงหนังสือของมันที่เธอฉกมาได้ใบหน้าของปีศาจสามตาซึ่งหมายถึงร่างสุดยอดที่มันจะกลายเป็นผู้มีพลังครอบครองโลกใบนี้อย่างสมบูรณ์อีแวนได้ยินอย่างนั้นก็ไม่ชอบในสิ่งที่เธอพูดดูท่าว่าพวกเราต้องร่วมมือกันจัดการกับมันซะแล้วเขาล่อให้ริชาร์ดไปดับไฟจากหนังสือเพื่อดึงความสนใจให้พี่ชายบุกไปโรงนาเพื่อเอาเกราะมาสวมสู้กับมันแต่ในจังหวะนั้นด้วยเหตุไม่คาดคิดไอ้เจ้าลูกที่แอบอยู่ใต้ถุนบ้านก็วิ่งเข้ามาหวังจะแก้แค้นแต่กลับถูกกระซวกตุยโดยการจู่โจมเพียงครั้งเดียวเจ้าริชาร์ดพยายามจะดื่มเลือดจากร่างของลุคแต่อีแวนได้ใช้ปืนยิงไปที่ร่างของลุคซะก่อนเพราะรู้ความจริงจากลีว่าเลือดของคนตายจะไม่มอบพลังให้กับมันทว่าริชาร์ดก็ได้เลือดไปนิดหน่อยจึงทำให้ผิวหนังของเขาเริ่มมีสภาพใกล้เคียงกับมนุษย์ริชาร์ดบอกว่าจะมาคิดบัญชีกับอีแวนภายหลังและเริ่มวิ่งไปที่โรงนากับวิกเตอร์ที่ในตอนนี้ได้สวมชุดเกราะกระดูกรอคอยริชาร์ดไว้อยู่แล้วซึ่งริชาร์ดก็มีลูกเล่นอย่างการปลุกไอ้เจ้าสุนัขให้ฟื้นขึ้นมาเป็นซอมบี้เพื่อซื้อเวลาให้มันทำพิธีกรรมใช้กระดูกเจาะไปที่หน้าผากของตัวเองและทันทีที่วิกเตอร์จัดการเจ้าหมาซอมบี้ได้เขาก็ขี่ม้าเพื่อล่อให้ริชาร์ดตามเข้าไปข้างนอกซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าพลังของมันจะเพิ่มมากขึ้นจากการที่ได้เลือดของลุคไปนิดหน่อยมันก็สามารถปลิดชีพม้าจนทำให้วิกเตอร์ตกม้าไปบาดเจ็บและริชาร์ดก็บอกความจริงว่าคนที่ปล่อยให้วิกเตอร์เป็นอิสระก็คือตัวของเขานั่นก็เพราะต้องการให้วิกเตอร์กลับมาแก้แค้นและด้วยสภาพนั้นเลือดของนายมันจะพุ่งพล่านไปด้วยพลังที่จะเติมเต็มกำลังของริชาร์ดให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกแต่แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีเสียงระฆังดังขึ้นมาบ่งบอกถึงเวลาอาหารริชาร์ดก็พูดอย่างน่าสนใจว่าครอบครัวของออตโต้ยังไงก็เป็นทาสของฉันเพราะความรักชีวิตมันจึงจับน้องชายนายให้มาเป็นเหยื่อเป็นรายต่อไปพอพูดจบเจ้าริชาร์ดก็ตรงเข้าไปอย่างตู้คอนเทนเนอร์สีดำที่มีร่างของอีแวนถูกมัดและหลังของเขาก็ถูกกรีดไปด้วยเลือดโดยไม่รู้ว่านี่คือกับดักที่ทางอีแวนและลีได้แอบวางแผนเอาไว้นั่นก็คือการใช้ผงกระดูกคนตายมาโรยปนไปที่แผลบนหลังของเขาทำให้จังหวะที่ริชาร์ดกำลังดื่มเลือดสดๆเข้าไปก็รู้สึกว่าตัวของเขาโดนพิษเมื่อมันอ่อนแอลงอีแวนก็พยายามจะจัดการมันด้วยการใช้มีดกระดูกแต่ริชาร์ดก็ยังคงแข็งแกร่งจนทำให้วิกเตอร์ที่กระเสือกกระสนมาช่วยเหลือน้องชายได้พุ่งเข้ามาจู่โจมมันจากด้านหลังและใช้ลวดหนามพันคอของมันเปิดโอกาสให้อีแวนใช้มีดกระดูกแทงไปที่ดวงตากลางหน้าผากจนตัวของมันกรีดร้องเป็นครั้งสุดท้ายในเสี้ยววินาทีนั่นเองเหตุการณ์ภายในบ้านของลีกับคุณแม่ก็ได้ถูกร่างของไอ้เจ้าลุกที่ฟื้นขึ้นมาเป็นซอมบี้พุ่งเข้ามาจู่โจมแต่เมื่อเจ้านายของมันถูกจัดการไป ร่างของลุกและพวกหมาซอมบี้ก็พากันล้มลงที่พื้นเหมือนกับผ้าขี้หลิว จังหวะนั้นอีแวนก็รีบวิ่งเข้ามาในบ้าน และเขาก็พบกับร่างของคุณแม่ของลีที่กลายเป็นศพแห้งกระดูก ส่วนลีเองนั้น จากร่างของสาววัยรุ่นสุดน่ารัก ก็กลายเป็นหญิงแก่วัย100 กว่าปี ก่อนที่เธอจะหมดลมหายใจ ลีได้พาอีแวนลงไปชั้นใต้ดินเพื่อพบกับจดหมายรายงาน ถึงเหล่านายพลที่มีพลังเหนือมนุษย์อาศัยอยู่ทั่วทุกมุมโลก อีแวนได้อยู่เป็นเพื่อนของเธอจนเธอสิ้นลม และเขากับพี่ชายก็เผาบ้านหลังนั้นได้พากันกลับมาที่บ้าน เมื่อสองพี่น้องพากันพักฟื้นจนคืนกำลัง อีแวนก็ได้ทำแผนที่เพื่อล่าหัวไอ้พวกเหล่านายพลนาซีที่ตั้งอยู่ตามจุดต่างๆ ในแผนที่ที่เขาเก็บมาจากบ้านของลี นั่นก็เพื่อต้องการจะหยุดยั้งความชั่วร้ายที่จะสาวไปถึงวันสิ้นโลก และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของ Blood Creek ท้าย่ำปีศาจนาซี ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในสปอยเรื่องหน้าสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ